เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ
มันดีกว่า แบบว่าไม่ต้องเล่นเองอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ม้วนเป็นนะเซิร์ก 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 อุ้ยเฮียใครจะม้วนเลยสัส
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เฮ้ยโหออกไกลเลยสัตว์
แม่งเดินแม่งเดินเป็นคาปูเลยอะ
สู้ไม่ได้
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยจะเอาไงวะไอ้เหี้ยจะเอาไงวะไอ้เหี้ยจะเอาไงวะ
ไอ้เป็ดดูรถไว้เป็ดเป็ด
ไอ้เหี้ย เจ เค ว่ะไอ้เหี้ยดู เจ เค ดิแจ็คกำลังตีกันอยู่เว้ย
ตีใครครับ
หมดเลยเหรอ
ตีกับดับเบิลเฮดเว้ยเหี้ย เอฟ ซี ว่ะ
ได้ถูกไหม
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
เฮียบุกโรงพยาบาลเลยเหรอเฮ้ยแต่เลยนะเว้ยแบ็คลิสอ่ะ
บนอีกไอ้ก๊อตมันขึ้นไปอีกแล้วมันขึ้นไปอีกแล้ว
เอาเขาเอาดูแบ็คลิสเลยอ่ะเหี้ย
อุ้ยอุ้มในโรงพยาบาลล้านหนึ่งนะเว้ยเป็นล้านเลยนะพี่
ไม่ต้องลงมาหมด
เลยอะพี่
ไอ้จอร์จอยู่นี่เลยจอร์จจอร์จไก่เป็ดอยู่นี่เลย
ผมอยู่ให้
ก๊อตขึ้นมาก๊อตขึ้นมา
ไอ้เหี้ยแต่ข้างหน้าแม่งถีบรัวๆ
เดินเป็นห้างเลยสัตว์
damage มันเต็มเปล่าวะเซิร์ก
เอาถ่ายเว้ยร้อนเลยเว้ยร้อนเลยเว้ยคนเนี้ยเฮ้ยสวิตเบสหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
เป็นล้านเลยอะพี่
นี่ไงถ้าเองไม่มีรถเองก็ให้
อย่าไปซ้อมอากาศดีกว่าไหมเนี่ย
อ้าวขอไปเตรียมตัวเติมน้ำมันก่อนนะครับ
โอเค
ฟอร์เมอร์อีก
ฟอร์มเมอร์ว่ะฟอร์มเมอร์ว่ะเดินไว้ไม่กล้าออกไว้แจ็คไม่กล้าออกไว้ เข้าใจอารมณ์คนดูเลยนะทำไมมึงไม่เอามันเลยแทงมันเลย
โอ้ยเฮียแจ็คเล่นเฮียอะไรไว้ขยะ
เฮียขยะ
เราก็แทงได้แล้ว
เฮียเรียกหาเรียกหาสตรีอะไรไว้สัตว์ เรียกกันเยอะทำเฮียหิวมึงเฮียขอทาน กูพิมพ์ด่าแม่งแป๊บสัตว์
มันเสี่ยง
เฮีย เจ เค ไม่คนเลือนเลยเฮีย
คนเหลือน่ะไอ้เฮียแก๊งเฮียคนเหลือเจเอเหลือน่ะเฮียเจเอเหลือเฮีย
เฮ้ยมาเจโหดจังอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนมันมาตาม
จริงละจริงละจริงละ
เฮ้ยไปไปขับขับไปหาเม้งดิ ข้างในอ่ะข้างในข้างในอ่ะก๊อต ก๊อตขับไปดิ
คนเหลือนไหนอะดูดิดูดิเขาจะเอาเขาโรงพยาบาลนะเขาคนเดียวอ่ะแจ็ค
ห้าทีแล้วเปล่า
โอ้คนเหลือน่ะไอ้เฮีย
เฮียแค่คนเดียว
คนกากไอ้เฮียทำทรงที่หายเลย
เฮียเด็กเส้นน่ะเฮียเจ้าของ
โอ้ยเฮียไอ้เฮียนี่มันประมูลรถมาไม่เนิร์ฟรถตัวเองไอ้เฮียเนี่ย
โอ้โห
แรงเกินครับพี่
เฮีย เฮียแจ็คนี่แอคจังเลยนะมึง
ทำไมเขาไม่ nerf อ่ะ
อุ้ยเฮียเข้าหัวเลย
มันเป็นแอดมินเซิร์ฟไงเป็นแอดมินไงเป็นแอดมินเซิร์ฟไงเฮียเนี่ยแก๊งแก๊งมา เจ เค City ไอ้เฮีย
เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
เจ เค City เฮียไปเล่นเลยเซิร์ฟเนี้ย
แทงตอนมันมุดลงอ่ะ
เฮียเขาเข้ามาใหม่ก็ไปกดเขาไอ้เฮีย
ไม่เล่นไม่ได้ไอ้เฮียไม่เล่นไม่ได้
ไม่เล่นไม่ได้
ไม่เล่นไม่ได้มันต้องเล่นที่เนี่ย
เอา
ค้าง
โอ้เจเลือนมันครองประเทศเดี๋ยวมันกดอ่ะมันกดอ่ะ
มันมีคนดูอยู่ในประเทศเนี้ย
หนึ่งเอสเอาไอ้ตัวนี้ก่อนขอเอาตัวนี้ก่อนมัน
พูดความจริงทำไมพี่พี่พูดความจริงทำไมพี่
โอ้พี่เอาความจริงมาพูดหมดเลยนะ
เฮียเจเลือนเฮียเจ้าของประเทศลงมาเล่นถ่ายเฮียอะไรไว้ปัญญาอ่อนทำตัวเป็นสภานะไอสัตว์กดแก๊งเล็กกับมึง
ไม่เฮียจีบเฉยเลย
ใช้เพื่อนมาซวยด้วยอีกเหรอ
ใครใครอุ้มก็ได้ครับไอรอนอุ้มก็ได้ได้หมดอ่ะแต่คือถ้าได้ตัว
ที่ตำรวจเข้าข้าง เจ เค ดูดิมึงดูดิเห็นป่ะช็อตนี้ว่าตำรวจเข้าข้าง เจ เค มึงดูดิหมอหมอเข้าข้างมึงดูดิหมอเข้าข้างไอ้เฮียดูดิเฮียไปสัตว์หมอเข้าข้างแต่ JAK ไอ้เฮียไม่เคยเข้าข้างพวกกูเอาพิมพ์ส่งละ
โดนแล้วพี่โดนแล้ว
เฮียจีบอีกแล้ว
ดูดิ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 
โอ้โหชนคนไม่แบ็คลีดเดอร์ไม่ชนคนไม่แบ็คลีดเดอร์เมื่อกี้
เกินไปอะเปล่า
มีหมอโอ้โหมีหมอทุกจุดเลยอะอะไรอะ
หมอทุกจุดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียไอ้เฮียไอ้เฮียที่มันที่ที่แปดของตารางอีสปอร์ตดีกว่าเฮียกาก
ไทยตารางไอ้
เฮียไทยตารางเฮียกากแกงเฮียอะไรโคตรกากอ่ะสิบสองสิบสองก็ไม่เหมือนกับพวกกูหรอกไอ้เฮียพวกมึงอ่ะ
โอ้โห
ก็แรงอ่ะก็แรงอ่ะเฮียแค่จบที่แปดเองด่ากันเลยไม่
เฮีย เจ เค ขยะท้ายตารางอ่ะเฮียไม่ได้เก่งหรอกไม่มีรถไม่มีรถก็ไม่ได้เก่งหรอกกูบอกให้เฮียเฮียแก๊งรถซิ่ง
แก๊งไอ้ที่มันแก๊งรถแว้นอ่ะ
หนึ่งหนึ่งกูว่าได้ทุกตัวพวกเคียเนี่ยไอ้สัส
ไอ้เฮียหนึ่งหนึ่งจบโลเปะล่าไอ้สัตว์
เอง
เฮียพี่กูของจริงอยู่แล้วหนึ่งหนึ่งจบโลพี่กูเปล่า
จริงจริงพี่จริงจริงจริงมันไม่ไหวกับพี่หรอก
เฮีย
แจ็ค
เอาไม่เป็นไรครับน้องไม่เป็นไรครับน้องไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับน้อง
ตายแล้วยัง
ไอ้เหี้ยแจ็คแอคอะไรอ่ะมันแอคอะไรวะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยหนวด
ไอ้เหี้ยขอทานไอ้สัส
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแจ็คขอทานเมืองแฟมไอ้สัตว์
อุ้ยไอ้เหี้ย
ปาเองไม่เป็นไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้แล้วว่ะได้แล้วว่ะได้แล้วว่ะ เจ เค ได้แล้วว่ะไอ้เหี้ยดูดิดูดิดูหมอไม่
เฮ้ยไม่แบงค์ลีดาเฮ้ยมันอุ้มอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยไม่แบงค์ลีดา
แบ็คลิสเลยอ่ะ
ดิไอ้เหี้ยมันเอาศพไปแล้วเนี่ย
มันมีบัตรปะ
เหี้ย
อุ้ยเรืออะไรอ่ะไม่แบงค์ลีดาไปเรือจังอ่ะ เจ เค เรือปะเนี่ย เจเรือไม่โดนแบงค์ลีดอีกแล้วไอ้เหี้ยหมอเขาข้างอีกแล้วโอ้เบื่อว่ะไอ้เหี้ยหมอไอ้เหี้ยหมอเป็นอังคารซิตี้นี่ว่ะ
เออมันแก๊งแอดมินปะเนี่ย
ดูดิตำรวจชนไปแบ็คลิสต์อ่ะ
โอ้โหเฮียเกินไป
ดูดิไปด่าตำรวจเฉยไปด่าตำรวจเฉย
โอ้โหด่าตำรวจทำไมอ่ะด่าตำรวจทำไมอ่ะ
กองหมด
อุ้ยด่าตำรวจเฉยเลยตำรวจไม่จับอ่ะด่าหมิ่นประมาทอ่ะไม่จับอ่ะพี่ก็กลัวจับจังเลย
สามเก้าผู้ผิด
ไม่บุกบ้านอ่ะแล้วไม่บุกบ้านอ่ะตำรวจเฮีย
ดูดิให้กล่องซ่อมเฉยอ่ะเหี้ยเจเลือนอ่ะ
ถ่วงเวลาแล้ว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 ไอ้เฮียถ่วงเวลาแล้วไอ้เฮียไอ้เฮียนี่เหลี่ยมเนี่ยเฮียเหลี่ยมเหลี่ยมเนี่ย
อุ้ยเหี้ยนั่งแล้วมาโดนวัดแต่
ไปเดี๋ยวพิมพ์ไปพิมพ์ไปช่องพี่บอยพิมพ์ช่องพี่บอยดิเฮ้ยเจเหลืออะไรอ่ะ
แบบยิงตำรวจได้เลยใช่ไหมไม่มีกฎหมายอ่ะ
ยิงได้เลย แต่ถ้ามันจับก็โดนแค่นั้นเอง
พี่ย้ายประเทศดีกว่าพี่พี่ย้ายประเทศดีกว่า
พี่ย้ายเหอะพี่ย้ายเหอะพี่ย้ายเหอะเดี๋ยวผมไปพิมพ์แป๊บนึงแป๊บนึงผมพิมพ์ช่องพี่บอยแป๊บ ย้ายเหอะไม่ไหวว่ะไอ้ เจ เค แม่งเจ้าของประเทศเกินไอ้เหี้ย แป๊บนึงกูพิมพ์ช่องพี่บอยแป๊บ
จะไม่เรื่องกลัวเขาอยู่หรอวะ
ไปเดี๋ยวกูต้องไปละ ก๊อต มึงจะขับรถกูไปก่อนเปล่า
ได้พี่ผมขับเอง
แต่ไม่มีไม่มีกุญแจนะ เออ
ถีบได้ไหม
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตพาพาไปซื้อเต็งกันดิก๊อต
มามามา
ไม่มีบัตรใช่ปะไม่มีบัตรใช่ปะ
เติร์กเติร์กเติร์ก
ไม่มีบัตรใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บเมลอนแป๊บนึงเมลอนแป๊บนึง
ไอ้ไอ้จอนมันไม่มีบัตรใช่ปะไอ้จอน
มีวอบ้างแบบนั้น
มันไม่มีบัตรใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
สวิตช์เบส
บัตรครับพี่
ใช่ใช่
โอเคเอาให้ได้นะเดี๋ยวกูไปละ
รอนรอน
รอนเดี๋ยวให้โชคเป็นคนช่วยถือฟังวอ ผมสวิตช์บ้านช่วยช่วยน้องๆเอา
พี่จอนเรียกอะไรพี่
โอเคโอเคโอเค
มีสบู่ละได้นะไม่ต้องห่วง
รู้ละกูรู้พฤติกรรมละคนที่ใจ
ให้รอนขับไอรอนไอรอนนะไอรอนนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวให้รอนเล่นในเมือง
แล้วก็โค้ง
อันนี้ก็จะไม่เข้าเลยเว้ย
ฟังวอฟังอะไรไป
ถ้ามันถ้ามันไม่ไหวเดี๋ยวผมค่อยลากนอกเมือง
โอ้พี่ดูดิผมเขาไปอ่านเป็นผมอ่ะพี่เขาเมินอ่ะ
เฮ้ย
ไปตีไป
เลือนจัดอ่ะไอ้เหี้ยดูดิเลือนจัดอ่ะ
โอ้เลือนอะไรอ่ะเลือนอะไร
อ่ะเฮ้ยดิ story อ่ะดิ
ดี story เฉยเลยดิเลยดิเลยอะไรอ่ะแบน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 เถอะแอดมินขอละแอดมินไม่แบนอ่ะแอดมิน
แอดมินแบนดิ
แอดมินไม่แบนอ่ะ
แอดมินไม่แบนอ่ะดูดิ
แอดมินไม่แบนเฉยเลยดูดิโอแอดมินไม่แบนเอาดิออกมาเฉยเลยเอาเข้าเพียนอะไรไปคุยกับเพื่อนเฉยเลยอะไรอ่ะ
คุยนอกโลกอ่ะ
มาคุยกับเพื่อนเฉยเลยอ่ะดิได้ไงเมื่อกี้ดิได้ไงสามสิบนาทียัง
มาแล้วมาแล้วอ่ะเดี๋ยวกูกลับเข้าไปเล่นนะกูกลับเข้าไปเล่นนะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยดูดิ เจ เค เลือนจัดอ่ะ
คนเลือนอ่ะคนเลือนอ่ะ
คนเลือนอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเลือนจัดอ่ะ
โอ้หนีเฉยเลยไม่ครบครึ่งชั่วโมงด้วยอ่ะ เหี้ยเจ้าของแอดมินไอ้เจ้าของเซิร์ฟก็เงี้ยแหละทำได้ทุกอย่าง
อ๋อ เก่ง
ไอ้ซอมเซิร์ฟใครอ่ะ
เซิร์ฟไว้นี่ไงเซิร์ฟไว้นี่ไง แกงเล่นนะครับแกงเล่นสมบทบาทสมบทบาท
เซิร์ฟบอสเหรอเซิร์ฟบอสเหรอ
อาร์ พี อาร์ พี อาร์ พี อาร์ พี
ใช่
ลิงก์ไอ้ขอขอลิงก์ก็ดิ
เราครบเพื่อพี่พวกปืนเราขาดอีกคนนึง
เป็ดไอเป็ดอ่ะ
เออมันน่าจะรู้อยู่แล้วมั้ง
อันนี้สมบทบาทนะฮะอย่าคิดเยอะนะครับสมบทบาทสมบทบาทคนที่ไม่ชอบไงเพราะโดนด่าประจำคำเนี้ย
โอ้พี่ผมโดนแชทพี่แท็กด่าแล้วเนี่ยโอ้ยเฮียโอ้ยเหลืออะไรอ่ะมันแท็กคนดูแท็กอะไรอ่ะ
แต่ตรงกูอีก
แท็กอะไรอ่ะแท็กอะไรอ่ะ
แท็กด่าผมเฉยเลยแล้วเป็นเฮียอะไรมาถามผมเงี้ยเมื่อกี้ มันแท็กผมในช่องพี่บอยอ่ะมันเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
เออคนเดือดอ่ะ
เฮียเกินเกินเฮียแจ็คแม่งข้างเกิน
เหี้ยคนบ้าโอดข้างอ่ะน้อง
พี่ย้ายประเทศเถอะพี่บอยพี่พี่พี่เล่นเลยเครียดอ่ะพี่พี่ไม่ย้ายอ่ะ
พี่ไม่คิดเลยเลยเครียดไปพี่อย่าเลยอย่าพี่ไม่อยากผมไม่อยากเห็นพี่เครียดว่ะพี่พอเหอะใช่พอเหอะว่ะพี่ผมไม่อยากเห็นพี่เครียดว่ะแต่ก่อนเคยสนุกกว่านี้ว่ะพี่เย็ดเย็ดเย็ด
อะไรกันวะกูงงชิบหายเลยอะ
เฮ้ยเรืออะไรเรืออะไรตีมาไม่ไงดิดออกได้ไงอ่ะเมื่อกี้
ไอตีแม่งปากมากว่ะไอ้เหี้ยปากมากพูดเยอะจัดอ่ะดูดิแอคแอคแอคจัด
ตีเรืออะไรอ่ะตีเรืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
พี่ตีเหลืออะไร
อะไรอ่ะ
เออตีเหลืออะไรอ่ะ
ย้ายประเทศเถอะตีตี
ไม่ไหวว่ะ
ย้ายเออตี
กูตีขอทานเมืองแฟมมีอะไรโทรมาสองสี่สี่
เอ้ยผมกดหาห้องไม่ได้ผมกดหาห้องไม่ได้
อย่าให้เบอร์เฉยอ่ะคนวัยรุ่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยมาดิ
จัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอากูไหมล่ะ
ปวดหัวเลยไอ้เหี้ย
ไปจัดแป๊บนึง
อ้าวเฮียกดผิด
ซ้อมไหมเนี่ยซ้อมไหมเนี่ยซ้อมเนาะ
พี่ไม่มีความสุขว่ะพี่เล่นประเทศอื่นเถอะขอร้องละพี่ไปเถอะ
มึงเออมึงฝากพี่ฝากรถด้วยนะถ้างั้นอ่ะ
เขามีคนซ้อมจริงไหมเนี่ยพี่
แม่งน่ารักจริง
กดหาห้องไม่เจอว่ะ
พี่แต่ว่าไม่มีคนแล้วดิ
เพิ่งเที่ยงคืนเองนะ
มี
นี่มันปีใหม่เปล่า
เออว่ะพี่
บ้าคนก็ยังไม่ไปหรอกมั้ง
ผมแจ็คกี้ เจ เค ขอทานเมืองแฟมมีตังค์เมื่อไหร่โทรมา
กูอยากหาตอนแม่งด่ากูแบบหลุดไหนเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มันมีคนไม่ชอบมันมันมันไอ้นี่มันมีพวกเกียนไอ้เหี้ยพวกเกียนธรรมดา
นี่อยู่หา
มีบ้าง
กูแจ็คกี้ขอทานเมืองแฟมอ่ะอายุพี่หายุพี่เฮ้ยกดซ้อมที่ขอร้องอ่ะเพื่อน
พอใจมึงยังไอ้เหี้ยไอ้พวกด่าเดี๋ยวกูด่าแทนพวกมึงเลยเนี่ยไอ้สัตว์
เฮียเฮียหนวดเฮียไม่ได้หล่อเฮียอะไรใส่เฮียแอค
เดี๋ยวผมด่าด่าแทนพวกคุณเลยเนี่ยพวกคุณน่าจะพอใจแล้วนะ
เฮียหนวดเอาแก๊งไปดิมึงไงเฮียเอาแก๊งมึงก็เหมือนหมาตัวหนึ่งไงสัตว์เออก็ใช่ไงสัตว์กูก็เลยในแก๊งไงเฮีย
ออกทำที่ออกเดินอยู่คนเดียวโง่เดี๋ยวก็กระทืบอยู่
ไม้อะแพ้สุดแล้วตอนเนี้ย
ก็รู้อยู่แล้วดิเฮียแล้วก็พิมพ์อะไรก็ไม่รู้
ช้าไปว่ะ
เฮ้ยเอ้ยโดนตัน
มันไม่มีใครหรอกที่ปลอมตัวมันมีแต่พวกเกียนมาปลอมตัวมันไม่มีหรอกว่าฝั่งไหนอะไอ้เหี้ยมันมันก็ด่ากันหมดแหละไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวหรอกว่าจะเป็นไอ้นี่ เอฟ ซี แต่ เอฟ ซี อะไรมันไม่ชอบมันก็ด่าหมดอะไอ้เหี้ยไม่ใช่ เอฟ ซี ดับเบิลเฮดด้วยไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
กูเราจากแก๊ง เจ เค มาดิมก็เหมือนหมาเออหือเฮียแล้วมึงอยู่ทำเฮียดับเบิลเฮดไอสัตว์ด่ากูโคตรเจ็บอะเพื่อนโอ้โห
เฮ้ย
ร้องอะด่ากูแทบร้องอะเฮียด่ากูหัวร้อนเลยอะเออเจอแล้วพี่เจอห้องแล้วเจอกับลูกกี้พี่ทีมที่โหดๆอะ
รุกกี้
สตรีมเมอร์ได้กำไรทั้งนั้นผมบอกให้คุณอย่าไปด่าเลยมันเป็น story ครับยิ่งเล่นยิ่งคนดูเพิ่มคนดูเพิ่มได้ตังค์เพิ่มด้วย